สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนื้อหาสาระดีๆที่ช่องหอยเชอรี่สีทองพิมมาราฟาร์มกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคดีๆที่ว่าทำให้หอยโตไวแล้วก็ได้ขายเร็วด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามมาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมเลี้ยงหอย 4-5 เดือนแล้วหอยทำไมเหมือนตัวเท่าเดิมเลยทำไมไม่โตสักทีทำไมยังไม่ได้ขายสักที วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับกันนะคะว่า เพราะสาเหตุใดทำไมหอยจึงไม่โต เดี๋ยวเราจะพาไปดูสาเหตุกันนะคะว่าจากการที่ว่าเราเคยเลี้ยงแล้วเราก็สังเกตมาแล้วก็มันก็เป็นความจริงนะคะ อันนี้เราก็ทดลองมาแล้ว ผลปรากฏว่าจริงๆอ่ะ มันจะมีอยู่2อย่างด้วยกันที่เราใช้เลี้ยงนะคะ คือ1กระชังแล้วก็2บ่อปูนซีเมนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าสาเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือ1บ่อซีเมนต์นะคะ เป็นบ่อปูนซีเมนต์ แล้วอย่างที่2นี่ก็คือจะเป็นกระชังพลาสติกนะคะ เป็นกระชังพลาสติก ซึ่งเคยสังเกตไหมคะว่าระหว่างบ่อซีเมนต์แล้วก็กระชังพลาสติกเนี่ย เวลาที่เราใช้เลี้ยงหอยเนี่ย เคยเอามาเปรียบเทียบกันไหมคะว่าอย่างไหนจะโตเร็วกว่ากัน และที่สำคัญ บ่อปูนซีเมนต์ที่ฟาร์มเราอ่ะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ มีแค่ประมาณใช้ประมาณแค่10กว่าบ่อเอง ตัวนี้เราจะใช้สำหรับเพื่อเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะนะคะ เพื่อเอาไว้ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ เราจะไม่ได้ใช้เป็นบ่อขุนนะคะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ที่ว่าเราจะใช้เป็นบ่อไซส์ขุนนี้ก็จะเป็นบ่อกระชังพลาสติกทั้งหมดเลย อันนี้หลายคนดูไปแล้วก็ลองตั้งข้อสังเกตมาพร้อมกันเลยนะคะว่าสาเหตุใดทำไมเราถึงได้ใช้กระชังพลาสติกในการทำบ่อขุนลูกหอยทั้งหมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็หลังจากดูแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกสาเหตุกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ ทั้งสองอย่างระหว่างกระชังพลาสติกแล้วก็บ่อปูนซีเมนต์นะคะ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยเราเคยใช้เลี้ยงลูกหอยนะคะ เลี้ยงลูกหอยในขนาดบ่ออนุบาลเลยอะ่ะใช้เป็นบ่ออนุบาลเลี้ยงสำหรับเลี้ยงลูกหอยตัวเล็กกันเลยนะคะ ใช้บ่อซีเมนต์นี่แหละ ประมาณ1เดือนผ่านไปค่ะ นี่ให้ดูเลย1เดือนผ่านไปอ่ะตัวแค่นี้เองนะคะ แล้วที่สำคัญอ่ะก็คือว่าสีเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวดำๆด้วย เหมือนกับว่าเขาแกนเลยนะคะ เหมือนไม่โต ทีนี้เราก็เลยลองมาหาสาเหตุดูว่าสาเหตุที่ว่าเขาไม่โตเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราก็เลยลองเปรียบเทียบกันนะคะ ก่อนที่ว่าจะหาสาเหตุเนี่ยเราก็ ลองเปรียบเทียบแล้วก็ลองเอาลูกหอยตัวขนาดเนี้ยเอาไปใส่ในกระชังพลาสติกนะคะ จากการที่เราเคยได้เปรียบเทียบระหว่างกระชังพลาสติกแล้วก็บ่อปูนซีเมนต์แล้วนะคะ เราก็เลยวิเคราะห์แล้วได้ผลสรุปออกมาแล้วว่า บ่อกระชังพลาสติกเนี่ยจะโตไวกว่า เนื่องจากว่าเขาไม่มีสารอะไรที่ว่าเกี่ยวกับปูนซีเมนต์ ซึ่งปกติเนี่ยอันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะว่าทางบ้านแฟนนะเขาจะเลี้ยงพวกกุ้งพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะเอาบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยเอาไปเพาะลูกกุ้งนะคะ เอาไปเพาะลูกกุ้ง แต่ว่าก่อนที่ว่าเขาจะเพาะลูกกุ้งอ่ะเขาจะเอาสีน้ำมันทาเคลือบซะก่อน ทาเคลือบเพื่อไม่ให้ พวกสารพวกอะไรที่ว่าเขาทำเกี่ยวกับบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยออกมา ซึ่งปรากฏว่าของเขาก็ใช้ได้ผลดีจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงได้เลี้ยงหอยไม่โตแล้วก็ยังไม่ได้ขาย ซึ่งทางฟาร์มเราก็ได้วิเคราะห์สิ่งนี้ออกมาแล้วเราก็ สรุปแล้วเราก็เลยเอามาใช้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดก็คือ เอาไว้ให้พ่อแม่พันธุ์ตัวโต เอาไว้ผสมพันธุ์แล้วก็ไข่อย่างเดียว คือไม่เหมาะที่ว่าจะเอามาสำหรับขุนลูกหอยที่ว่าเราต้องการเลี้ยงให้โตแล้วก็อยากได้ขายเร็ว อยากให้โตเร็วนะคะ จะได้ขายเร็วๆแบบเนี้ย นี่ก็เป็นข้อสรุปแล้วก็ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ซึ่งข้อสรุปข้อสังเกตเนี่ยหวังว่าจะเป็นความรู้และเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกๆท่านเลยที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เนื้อหาสาระประโยชน์ที่เราได้นำมาบอกในวันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ รับรองว่ายังไงหอยก็โตไวแล้วก็ได้ขายเร็วอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเราได้วิเคราะห์ออกมาแล้วก็สรุปออกมาให้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจที่ว่าจะลองที่ว่าจะวิเคราะห์แล้วก็สรุปดูยังไงก็ลองทำตามแบบเราดูได้นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้หวังว่ามือใหม่ทุกท่านจะลองเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ทดลองแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็สรุปผลดูนะคะว่าเป็นจริงอย่างที่เราได้สรุปแล้วก็วิเคราะห์ออกมาไหม เพราะว่าเราอ่ะก็คือว่าลองมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อไป ซึ่งเราก็จะนำสาระเนื้อหาแล้วก็ประโยชน์เอามาฝากทุกๆท่านเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ